เนี่ย เนี่ยคุณวิไลวันครับ ไปคนสุดท้ายครับ แต่กลับมาคนแรกเลยครับจะดูคิดดู ว่าเขาจะไปสักแค่ไหน โอ้ตายตาย นี่ฮะ แหม ค่อยๆทยอยกลับมาแล้วนะครับ นี่ ค่อยๆเดินมานะครับท่านผู้ชม เอาแล้ว ต้องเป็นเหลียวซ้ายเหลียวขวาแหม
โอ้เลยชุดหนึ่งนี่
เขาให้สิบนาทียังไม่ถึงรีบมาทำไม สิบนาทียังไม่ครบเลย รีบมายะหยัง เดี๋ยวขอหลบแดดแป๊บนึง เฮ้ย คุณไปคนสุดท้ายอย่างเมื่อกี้อะ แล้วทำไมกลับมาคนแรกอ่ะ เออ คุณไปคนสุดท้ายก็ต้องกลับมาคนสุดท้ายดิ เป็นไงบ้าง ซาบซึ้งในบรรยากาศไหม
ขนาดขนาดแบบพี่หลุยนะ
โอเคไหม
ก็คือหน้าแดงแล้วแดงขึ้นอีกอะ
โอเคไหม
ป่วย
เอา
แกไม่สบายไม่สบายแล้ว